ว่ากันด้วย AmandaObdam ใน Day 0 เป็นอะไรที่แฟนๆ ชาวไทยของเราทุกๆคนนะครับ ก็รอลุ้นแล้วก็ติดตามสำหรับ AmandaObdam Miss Universe Thailand 2020 ที่จะไปคว้ามงที่ไมอามี่นะครับ เมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปส่งพี่อแมนด้านะครับผมตามคลิปที่มีอยู่ตรงนี้ก็ถ้าใครยังไม่ไปดูกันนะครับ ไปดูกันได้นะครับพี่อแมนด้านะครับมากับชุดสูทสีชมพู ซึ่งเป็นสีชมพูที่สดมากๆ ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ปีพี่แนทอานิพรจนมาถึงปีพี่ฟ้าใส โทนนางงามส่วนใหญ่จะเป็นโทนขาว น้ำเงินเข้ม อาจจะมีดำอะไรอย่างเงี้ยผสมปนเปลือยกันไป แต่ว่าในปีนี้ก็เลือกฉีกด้วยเป็นสีชมพูบาร์บี้ที่สวยงามมากๆ และคือเข้ากับนางมากๆ ส่งให้นางกลายเป็นแบบตุ๊กตาบาร์บี้เลย ส่วนตัวได้เห็นพี่ด้าตัวจริงเสียงจริงในเมื่อวานเนี้ย ความรู้สึกที่เราเคยเห็นพี่อแมนด้าในรอบออดิชั่น100 คนตั้งแต่ Miss Universe Thailand จนมาถึงตอนเนี้ย สิ่งที่รู้สึกคือพี่อแมนด้ามีออร่าที่มากขึ้น หน้าคือทุกอย่างคือดูคม คือดูชัดขึ้นมากคือ มันมีความเปล่งประกายและคือเขาสวยอะสีของชุดมันตัดกับตัวเขาแล้วทำให้เขาแบบโดดเด่นจริงๆ และรองเท้าเมื่อวานคริสเตียนลาบูตองรองเท้าที่นางแบบทุกๆคนใฝ่ฝัน อันเนี้ยคือเป็นรองเท้าที่เราเห็นแล้วมันเข้ามากแล้วมันลิงก์กับตัวกระเป๋า Prada ที่พี่อแมนด้าใส่ไป ก็เป็นลุคที่สวยมากๆครับ โดยพี่อแมนด้าก็เข้า gate ประมาณ 2 ทุ่ม โดยที่มีแฟนนางงามนะครับที่เข้าไปติดตามแล้วก็ทุกๆคนก็สวมใส่แมสแล้วก็ป้องกันกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม
สู้ๆนะครับ
ก็น่ารักจริงๆสำหรับพี่อแมนด้าเมื่อวานคือ lively มาก แล้วก็คือมีพลังมี Impact แล้วก็ she พร้อมมากๆ she ready to get crown Universe ครับ หลังจากเครื่องออกไม่นานก็มีแฟนนางงามบอกว่าตอนนี้พี่อแมนด้าถึงไหนแล้ว ก็มีคนไปเมนว่าถึงร้านคุณสาหร่ายแล้ว บางคนก็แบบไปรอที่หมอชิดทำไมไม่เจออแมนด้าเลย จะไปเจอได้ยังไงในเมื่อเขาบินไปนะครับผม พี่อแมนด้าก็ปรากฏกายอีกครั้งในชุดจากอาซาวะซึ่งเป็นชุดที่ส่งให้นางมีความแบบราชนิกูลมากเป็นชุดสีเนื้อ พร้อมกับแมสสีขาวที่เขียนว่า Thailand กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าขนมิงที่แบบสวยมาก และคือผ้าเครปข้างหลังคือแบบพลิ้วสยายสวยมากส่งให้นางดูแบบเป็นคุณหญิงคุณนายดูเป็นคนที่แบบมีชาติมีตระกูลมากๆเลย นางลงวิดีโอคลิปของนางใน IG Story ที่เป็นคลิปที่นางเดิน ซึ่งเดินออกมาได้ดีมาก แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่การเดิน อยู่ที่การที่นางแบบเก็บมืออะตอนที่นางเก็บแล้วก็คือพลิกชุดออกมาแล้วเป็นกระเป๋าอีกอันนึงอันเนี้ยที่เป็นเหมือนกับการแบบสยายเคปคือจัดระเบียบเรื่องของเคปออกมาได้ดีมาก คือ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกแอดคิดสั้นๆว่ากระเทยคือเยี่ยว เยี่ยวแตกจนน้ำท่วมเมืองกันไปเลยจ้ะสำหรับลุคที่ 2 ของพี่อแมนด้านะครับ แล้วก็มาลุคที่ 3 ของวันนี้นะครับ ก็ออกมาไม่ผิดหวังเลย มาในสีชมพูจากชุดอาซาวะแล้วคือทำการบ้านออกมาได้ดีมากสำหรับทีมสไตลิสต์ในปีนี้โดยที่สีชมพูเนี่ยนางก็ใส่เป็นแมสสีดำและก็ยังมีคำว่า Thailand เหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่เก๋ที่สุดคือกระเป๋าของนางอ่ะเป็นกระเป๋าที่เหมือนกับมีเป็นไอตัวกล่องสีแบบใสๆอันนี้เป็นอะไรที่ครีเอทีฟแล้วมันดูเก๋มาก เรารู้เลยว่าเขาคิดมาดีมากสไตลิสต์ก็คือสี mask match กับสีของตัวชุดที่เป็นชุดเดรสยาวและเป็นชุดเดรสแบบผิวๆ แถมยังไปเด่นกับกระเป๋าอีก คือมันมีความขับ มันมีความเข้ากันสีทุกอย่างมันคือไปด้วยกันได้ สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าทีมสไตลิสต์ทำการบ้านดีมากที่ matching สี matching ความเข้ากันของ accessory ของแมสของชุดของอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาได้แบบดีมากๆ คือถ้าเราสังเกตตั้งแต่ลุคแรกเลย เขาจะเอาสีดำไป match กับสีชมพู แล้วก็สีเนื้อเนี่ย match กับสีขาว แถมยังมีความเป็นขนๆ คือพูดได้เลยว่าถ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันถูกยกออกไปหรือถูกโยกออกไปอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ complete look แล้วก็อาจจะไม่เป็นลุคที่กระเทยเยี่ยวกันแบบเนี้ย ก็ต้องยกความดีความชอบให้ทีมสไตลิสต์แล้วก็ inner ของพี่ AmandaObdam นะครับ นี่ก็เป็น Day 0นะครับของการเดินทางไปในเส้นทาง Miss Universe Thailand นะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาติดตามกันว่าแต่ละวันของพี่อแมนด้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมาอัปเดตกันในช่อง BK BigGuLFCHANNEL สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกแบบปวดเยี่ยวแล้ว <laughs> อายจังเลยพูดอย่างนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย